สนับสนุนโดย Certainty New Wave เครื่องใช้ไฟฟ้าคู่ครัวไทย New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กริ้งนะครับนำเสนอไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เอาตกลงวันศุกร์สี
ครับ เออ กากีเออ
กากี ก็ถูกแล้วนะฮะวันศุกร์สีกากีและสีกากีมีแต่เรื่องแต่จะบอกแค่สีกากีก็ไม่ได้วันนี้สามเหล่าทัพ
โอ้โฮ มาหมด
มา
โอ้
เลย
มาหมดเลยตำรวจ
ครบเลยเหรอ
ตำรวจมีทหารมา
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
แต่จะไม่เรียกแขนงทัพนะฮะตำรวจมีทหารมาแถมปรากฏว่าปกครองก็เอาเขา
อ๋อ
เออ
ด้วยเหรอฝ่ายปกครองก็เอาเขาด้วยครับวันนี้จึงได้ชื่อว่าวันข้าราชการบรรลัย
อื้อฮือ
ของไทยขนานแท้เลยเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเพราะวันนี้จะมีเรื่องราวอ๋อลืมบอกไป
ทำไมครับ?
ทำไมคะ
โหวตหน่อยได้ไหม ช่วยโหวตด้วยอารมณ์
เปิดแอปเลยอะ
ช่วยโหวตด้วยอารมณ์เลย
เอามาช่วยเสียงหนึ่งมา
อ้าว
ถามมาเลยมา
ผมยังไม่ได้นำเสนอข่าวแม้แต่นิดเดียว
เออแต่โหวตไว้
เออ
แต่ท่านเนี่ยนำเสนอไปก่อนเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มันข่มเหงประชาชนคนไทยตำรวจส่วนใหญ่ข้าราชการทุกคนเป็นคนดีแต่มัน
ก่อน ครับ อืม
ค่ะ
ก็จะมีไอ้พวกกระพี้เนี่ยไอ้พวกนี้แหละที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาปวดกระบาล
เออ เพราะว่าปลาเน่าตัวเดียว
แล้วเหม็นหมดเละไปหมดเลยแม้กระทั่งท่านผบตรเชิญที่หน้าจอทีวีวันนี้จะมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันขยับมาต่ออีกเรื่องหนึ่งก็เป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องที่ท่านต้องดำเนินการแต่มันก็ไม่ได้สำเร็จผลสักเท่าไหร่
เออ ครับ
ค่ะ
เรื่องของยาเสพติดสะกิดทุกหย่อมย่าฮะรอบนี้ลูกคลั่งยาจะฆ่าพ่อ บีบคอพ่อจับพ่อเอามีดจะแทงพ่อพ่อยันมือไว้
โอ้ย
อืม
แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมด้วยตาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชั้นสาม
โอ้โฮ
หลังจากนั้นโทรหาแม่แม่แม่มีคนจะฆ่าผมมา
เออเออ
เออ
ช่วยผมหน่อยเรียกพ่อด้วยเนี่ยพ่อมึงจับพ่อมึงอยู่
อ้าว
แล้วจากนั้นพ่อหมดแรงพ่อหมดแรงมาถีบพ่อไปแล้วพ่อร่วงลงมาจากชั้นสาม
โอ้โฮ
ชมด้วยตาท่าน
จำนาทีที่พี่มาล้อมมันเอาไว้ให้ได้นะนาทีที่พี่เอาไม้ไปล็อกมันไว้อะอย่าปล่อยมันออกมาง่ายๆค่ะเอาเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยและดำเนินคดีที่เขาทำร้ายบุพการีด้วยเ
อืม
ฮะ
หตุการณ์แบบนี้ถ้าพ่อไม่แจ้งความเอาผิดได้ไหม มันซึ่งหน้านะ
จริงๆเป็นคดีอาญาเนอะ
มันทำร้ายกันซึ่ง
เอาได้อยู่
จริงเป็นคดี
หน้า
แล้ว
อาญา
นะเออแล้ว
เออ
ฮะ
ชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าจะรวมตัวกันร่วมกันแจ้งความว่ามันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอันนี้ก็เพิ่มโทษเข้าไปได้อีกค่ะจะได้เข็ดแล้วก็หลาบจำสักทีกลัวใจก็แค่จะไม่กี่วัน
อืม
อ๋อนะ
นะสิ
อย่ากลัวเลยฮะ
อ้าว
ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้น
โอ้โฮ
ก็กฎหมายมีอยู่แค่นี้
เออฟังแล้วหดหู่เลยครับ
จะทำอะไรได้ ฮะ
ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะจากเรื่องราวของพ่อลูกเดี๋ยวดูคนในครอบครัวเหมือนกันครั้งนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันดิฉันเป็นคนหนึ่งที่โตมากับครอบครัวลูกพี่ลูกน้องพ่อแม่เป็นพี่น้องกัน
อืม
อืม
ครับ
แล้วเราก็อยู่บ้านเดียวกันมาแต่เด็กพี่บอลก็น่าจะเป็น
ฮะ
เออเป็นครอบครัวขยาย
ครอบครัวต่างจังหวัดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กินกันมาแต่เด็กก็เข้าใจว่าน่าจะสนิทเหมือนพี่น้องแท้ๆคลานตามกันมาก็เราสายเลือดเดียวกันนั่นแหละคุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ลูกพี่ลูกน้องยิงกันตายค่ะ
ง่ายเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอีกหนึ่งคนหรืออาจจะหลายคนด้วยซ้ำที่ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่ก็คือมือโหดฆาตกรรมป้าอีทเจ้าของสวนทุเรียน อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอร่างเนี่ยสลดหดหู่ใจ เพราะว่าป้าอีทเนี่ยถูกมัดมือไพ่หลัง แล้วอยู่ในสภาพเปลือยกาย เอากางเกงเนี่ยมาพันรอบหัว แล้วเอากล่องพลาสติกครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง เอาศพป้าอีททิ้งไว้ในบ่อน้ำกลางสวนอืม
ค่ะ เวลาที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยเขามักจะถามแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ตายไปใครได้ผลประโยชน์
เออ
ใช่
ไอ้พื้นที่บ้านไร่นา
ก็ทายาทโดยกำเนิด
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นแค่
อันนี้กฎหมาย
เออเป็นกฎหมายว่ากันไปตามนั้นน่ะนะคะว่าผลประโยชน์มันจะไปตกที่ใครเท่านั้นเลยค่ะคุณผู้
ใช่ฮะ
ครับ
ชมเอาเห็นท่านผบตรอยู่ตรงนี้เช้านี้มีตำรวจดูข่าวเราอยู่ไหมคะพี่พี่ตำรวจมีเนาะกล้าดูเราไหมน้องถามหน่อยน้องกิ้งถามหน่อยค่ะเงินตำรวจเงินเดือนมันพอกินไหมคะพอใช้หรือเปล่าในแต่ละเดือนเพราะมีตำรวจอยู่นายหนึ่งค่ะเอารูปเป็นรูปโป๊ของอดีตภรรยาไปขายกิน
ครับ โอ้โฮ
กรรมเออ
ตังไม่พอเหรอคะพี่
หนูกลับมาว่าก็จะส่งคลิปส่งรูปภาพโป๊เปลือยของหนูให้ทางที่ทำงานหนูเหมือนกัน
กล่องสูงก็มาจูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อร่อยคุ้ม สิบบาท สิบบาทเท่านั้น
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
เฟอร์นิเจอร์แฟร์ที่ครบ เยอะและคุ้มสุดๆ Bangkok Furniture Fair สองพันยี่สิบสี่ แต่งบ้านได้ครบในราคาที่คุ้ม เก้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชนัทอัลมอนด์แท้นำเข้า เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น สองชั้น แท่งบิสกิตผสมโฮลวีตกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัช
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รสไวเบอรี่ ลองเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน
ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า ห้า เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน ไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ไปกันใหญ่แล้วสะพ้ายจัดหนัก
ไหนไหนอะไรอะ
ที พลัส
ชาอูหลงสไปซี่ลองแล้วรู้เลย
นวัตกรรมสุดล้ำจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน พิเศษแบบซอง หาซื้อได้แล้ววันนี้
ฟันโอรวยเลขพี่ลุ้นคุกกี้ทองคำหนัก ยี่สิบ บาท และสร้อยคอทองคำรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวัน ฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
เพราะรักตัวเอง ดาเลือก Farmhouse ขนมปังโฮลวีตมีโปรตีน ไม่มีคอเลสเตอรอล ประโยชน์เต็ม ๆ ทุกแผ่น รักตัวเองเหมือนด้า รัก Farmhouse โฮลวีต
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราจะเป็นยังไงนะ
อนาคตคาดเดาไม่ได้
แม่ครับนั่นดาวอะไรอ่ะ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ขอต้อนรับสู่อวกาศ นี่คือกาลิเลียนมูนประกอบด้วยไอโอยูโรปากานิมีดและคาลิปโต ทั้งหมดเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
เอส ยี่สิบหก Gold สูตรสฟิงโกไมอีลินที่แม่มั่นใจ
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ใส่ใจตัวเองด้วยเซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเมล็ดงาดำตราเฮอร์เบอร์วันจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดโมงสี่นาทีเดี๋ยวค่อยไปดูสีกากีขอดูเรื่องหวยกันหน่อย
อืม
บ้านเรามีหวยใต้ดินขายเหรอคะ
ไม่มี
ไม่เคยเจอนะ
<laughs> เสียงสูงเลยเนี่ยเห็นป่ะ
อ้าว คุณทำงี้ผมก็เสียหาย
เรื่องนี้เราจะไม่
เออ
เลอะฮะ
พูด เอาเป็นว่าเรารายงานแค่สิ่งที่เกิดขึ้นก็แล้วกันเห็นตำรวจแล้วมันแหมอดคิดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมไม่มีหรอกการซื้อหงซื้อหวยใต้ดินอะไรเราไม่รับทราบนะคะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปที่จะเล่าให้ฟังเป็นการซื้อหวยแบบมีโพยด้วยค่ะแล้วก็ติดกันได้เป็นงวดงวดซื้องวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าค่อยจ่ายแต่ปรากฏว่าพอเจ้ามือเขามาทวงลูกหนี้คนจะใช้คำว่าลูกหนี้ได้ไหมอ่ะเอาเป็นว่าบุคคลที่เป็นคนซื้อหวยแล้วก็ส่งโพยไปกลับกลายเป็นว่าซัดกันนัวเลยค่ะ
อืม
เนี่ยวุ้น เนี่ยวุ้นมาตลอดเลยนะ
ไม่มีแต่เรากระพริบตาถี่เหลือเกิน
เออ
นะครับอ่ะแก้หนี้นอกระบบตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วที่เปิดลงทะเบียนปัจจุบันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
บอกกันหน่อยนิดนึงเพราะว่าเขายังทวงหนี้กันอยู่เลย
ยังฆ่ากันอยู่เลยนะฮะ
เออยังทวงหนี้แล้วครั้งนี้คุณผู้ชมในพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับเป็นหลานชายของเจ้าหนี้บุกมาที่หน้าบ้านมาถึงปุ๊บเอะอะโวยวายสุดท้ายควักปืนมาด้วยแล้วยิงขึ้นฟ้าปั้งหลังจากนั้นเจ้าของบ้านเดินออกมาบอกว่าเฮ้ย
กันเนี่ยค่ะเวลาลูกน้องพูดกับท่านผู้กำกับเนี่ย
ครับ
มึงเฮ้ยมึงอะ
มึงอ่ะ
เรียกมึงปะ
เรียกได้ไงเจ้านาย
อ้าวทำแล้วทำไมทีกับชาวบ้านเรียกมึงอะ
เอ้ามึงชาวบ้านไม่ใช่เหรอ
อ้าว คุณเป็นใคร
ชาวบ้านเอ้ย
ตาสีตาสา
นี่ผู้กำกับนี่ชาวบ้าน
เออ
แล้วเขาไม่ใช่คนเหรอ
ถึงได้บอกไง
โอ้โห
ว่าเราต้องกินฟางเยอะขนาดไหนถึงต้องเชื่อคำพูดของผู้กำกับและการันตีถึงได้เชื่อคำพูดของรองสารวัตรร้อยตำรวจเอกรัฐกิจคนนี้
เมื่อวานตอนนำเสนอข่าวเนี้ยเวลาอ่านไปพี่บอลพยายามจะคิดตามนะว่าตอนที่ผู้กำกับเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าลูกน้องตัวเองทำงานดีเกินไปตั้งใจทำงานควบกะข้ามวันแบบนี้
เออ
ฮะ
เห็นคลิปแล้วหรือยังไม่ใช่หลับหูหลับตาพูดทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นคลิป
คือเข้าใจว่าตอนที่ทำงานด้วยกันนะอาจจะเป็นลูกน้องที่ดีแต่วิธีการที่เอาไปใช้กับประชาชนไม่แน่ใจว่าท่านได้เห็นคลิปไหมเพราะว่าในมุมมองของท่านผู้กำกับที่มองลูกน้องเนี่ยท่านมองว่าดีแต่ชาวบ้านที่ดูรวมไปถึงคนที่คอมเมนต์เข้ามาจะให้ดิฉันอ่านออกอากาศไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออ เออหรือมันเป็นนโยบายของสภ.ตาลสุม
อะ
ว่าตำรวจทั้งสภ.รับนโยบายจากผู้กำกับมา
ไปทำแบบนี้เหรอ
คุยกับชาวบ้านเป็นกันเองมึง
อย่างนี้เรียกว่าดี
อ๋อ
คดีมึงอะไร
อ่ะเรียกว่าดี
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นกันเอง
เออเป็นกันเอง
อ๋อสนิทกัน
เออ
สนิทกันพูดอย่างนี้ได้
จะได้แบบตำรวจเข้าถึงประชาชนไง
อันนี้
โอ้
ไหน
ตั้งข้อสังเกตนะ
มึงเสียหายอะไรคดีมึงอ่ะ
กูเสียหายมึงรีบไปดูให้กู
เอ้ย
เอออ้าว
อ้าว
พูดกูได้ไง
อ้าวก็ตำรวจต้องการความเป็นกันเอง
คนนี้พูดได้ ตำรวจพูดได้
เออเออเออ
แล้วเราพูดคืนไม่ได้เหรอ
อืม เราชาวบ้าน
เอ้ยแต่เราจ่ายเงินเดือนให้เขานะ
เอาแล้วเกี่ยว
เราเสียภาษีจ่ายเงินเดือนให้เขานะ
แล้วดูดิจ่ายเงินเดือนแล้วมันทำกับเราอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
เอาฟางมาห้ากอง
โอ้โห
พรุ่งนี้ไปหาคนนี้ แล้วบอกว่านี่จะมาแสดงกิริยาแบบเดียวกับที่ประชาชนบอกและถ้าคนนี้โอเคพรุ่งนี้ผมจะกราบขอขมาสารวัตรไอ้ชื่ออะไรวะรองสารวัตรคนนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
เออ
อืม
แต่กล้าหรือเปล่า
โถเอ้ย
แค่นี้ควาย
อา สะท้อนใจ
ต้องเชื่อไหม
พวกเรานี่แหละควาย
เราต้องเชื่อเขาไหมสิ่งที่มันพูดแบบเนี้ย
เออ
โอ้โฮ
โอ้กลายเป็นควายไปเลยเราอะ
ถ้าท่านออกมาคำแรกนะ
เออ
ท่านขอโทษประชาชนก่อนนะ
ทำผิดรับผิด
ใช่
ขอโทษก่อนเลยอ่ะ
ลูกผู้ชาย คุณเกิดมาเป็นลูกผู้ชายคุณต้องยอมรับผิดกับสิ่งที่มันผิดพลาดไป
เออ ครับ
อารมณ์เข้าใจแต่ทำแบบนี้มันคือการรังแกทำร้ายประชาชนขอแสดงทัศนะที่หน้าจอทีวี
อืม
สามสี่ เอชดี
เปิดละ
อ่ะเปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิด
เปิด
เอ้า
แล้ว
แล้วของจริง
นึกว่ายังไม่เปิด
เออ
โอ้ยทำไมสาดสักขนาดนี้
เออ
ค่ะ
อืม
ขอโทษตำรวจขอโทษหลังโหดหลังกลางใส่ชาวบ้านให้อภัยเขาเถอะเขาขอโทษแล้วเรา
ครับ
จ้า
คนไทยด้วยกัน
เออ
จ้า
ให้อภัยหรือให้มันออกไปอ่ะคือให้มันออกไป
เออ
ไม่คือไอ้ที่ให้ออกไปเนี่ยเพราะเป็นห่วงนะ
ตอบเถอะ ใช่ฮะ
ทำงานตั้งแต่วันที่สามข้ามมาวันที่สี่กลัวจะตายวันที่ห้าไง
อย่าให้ถึงขั้นนั้น
เดี๋ยวจะมาตายห้ามัน
อืม
อย่าให้ถึงขั้นนั้น
ไม่คุ้มกัน
ทุ่มเท
เออถ้าเกิดว่าท่านจะทำงานเหนื่อยขนาดนั้นน่ะให้ท่านกลับไปพักผ่อน
เปลืองงบประมาณ ฮะ
เพราะว่าคดีมันเยอะมากเหลือเกินค่ะ
อืม
คดีไม่สามารถได้รับการแก้ไขศาลก็ไม่ได้ จับตัวคนร้ายก็ไม่เจอ
ครับ
คดีมันเยอะเข้าใจว่าตำรวจทำงานเยอะเหมือนกันเรา
เหรอฮะเดี๋ยวครับครับ
อืม
นะ เราต้องเข้าใจค้างอยู่คดีแหละพวกเราอะ
โอ้ยหลายคดีเหมือนกันนะ
เห็นไหม
<chuckles> ข้ามปีข้ามปี
โอ้เหรอฮะ
เออก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าคดีมันเยอะตำรวจเราก็จะทำงานเยอะนะคะ
ฮะ
อืม
ท่านรับทราบแล้วนะคะ ท่านต่อศักดิ์นะคะ
ไป วันนี้รอรับนะ
อ่ารอรับนะคะท่าน
เนี่ยรัฐกิจอะไรเนี่ย
อ่ะขอขออีกที่หนึ่งแล้วกันรองผู้กำกับใช่ไหมคะเดี๋ยว
อ่า
อืม
เหตุการณ์ที่จะดูต่อจากนี้ไปเป็นระดับจ่าค่ะคุณผู้ชมเป็นระดับจ่าไม่รู้หมู่แต่รู้จ่าจ่าคนนี้เนี่ยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับเยาวชนวัยสิบหกปีจับเขาเอาใส่กุญแจมือไพ่หลังแล้ว
ครับ
อืม
ก็ทืบหน้าเขาจนดั้งหักเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพวงจรปิดมามันไม่มีเสียงอ่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยมันยังเป็น
มันมาแต่ภาพ